เพื่อนๆเคยมีคนที่เรารักและสูญเสียไปแล้วอยากจะให้เขากลับมาอยู่กับเราไหมฮะ ซึ่งถ้าอยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยคนเหล่านั้นเขากลับมาจริง แต่ทว่าไม่ได้กลับมาในสภาพที่แบบเราได้เห็นเขาเป็นคนอย่างปกติล่ะ เพื่อนๆจะรู้สึกยังไงฮะ จะรับได้ไหมเอ่ย หรือว่าจะหลอนกันจนกระทั่งต้องย้ายบ้านหนีกันเลย เอาเป็นว่าเราลองมาฟังกับเรื่องจริงเรื่องหนึ่งที่เคยเกิดขึ้นเมื่อกว่า 30 ปีก่อนดีกว่าครับ ที่พวกเขาเนี่ยเชื่อว่าพวกเขาได้ปลุกวิญญาณคนตายขึ้นมา แต่สิ่งที่จะต้องเจอนั้นน่ะ มันกลับมีอะไรไปมากกว่านั้น จะเป็นยังไงกันเราก็มาฟังกันกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้เลยนะฮะ เรื่องนี้เนี่ยมันก็ได้กล่าวถึงครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับ ประกอบไปด้วยพ่อแม่แล้วก็ลูกสาววัยรุ่น2คนที่ชื่อแอนนี่กับเจสสิก้า ซึ่งในปี 1986 นั้นเนี่ยมันก็ได้เกิดเรื่องน่าเศร้ากับครอบครัวนี้ขึ้นครับ ก็คือผู้เป็นแม่เนี่ยเธอก็ได้จากไปหลังจากที่ต่อสู้กับโรคมะเร็งมาอย่างยาวนานนะฮะ ซึ่งมันก็ได้ทำให้ลูกสาว2คนเนี่ยต้องอาศัยอยู่กับคุณพ่อฮะที่ต้องทำงานหนักเป็น2เท่าเลย เพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงดูลูกๆเนี่ยแหละ คือคุณพ่อนะฮะเขาก็พยายามทำให้ทุกอย่างเนี่ยดูเหมือนปกติมากที่สุด แต่ว่าจะปกติได้ยังไงล่ะครับ ก็เด็กทั้งสองเนี่ยมีอายุแค่2หลักต้นๆเท่านั้นเอง พวกเธอนะครับก็คิดถึงแม่อย่างมากฮะ จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับ ลูกสาวคนหนึ่งเนี่ยก็ได้ไปได้ยินเรื่องราวหนึ่งมาจากโรงเรียน เป็นเรื่องราวของกระดานติดต่อวิญญาณฮะ ซึ่งมันเป็นหนึ่งในของเล่นที่ฝรั่งเนี่ยเขาจะใช้ติดต่อวิญญาณอะไรประมาณแบบบ้านเราก็เป็นผีถ้วยแก้วประมาณนี้นะฮะ เอาเป็นว่าเรานึกภาพเป็นผีถ้วยแก้วก็แล้วกัน พอรับรู้มาอย่างนี้นะครับ เด็กทั้งสองเนี่ยก็ได้ปรึกษากันในคืนหนึ่งฮะ แล้วก็บอกว่าวันนี้เนี่ยเราลองมาเล่นอะไรแบบนี้กันดูหน่อยดีไหมเผื่อที่จะติดต่ออะไรกับแม่ได้ พวกเขานะครับก็ทำพิธีกรรมกันแบบเด็กๆนั่นแหละฮะ ก็เหมือนเราเล่นกับเพื่อนทั่วไปเลยงมงมมั่วๆขึ้นมาไม่ได้หวังว่าจะติดต่อแม่อะไรขึ้นมาหรอก แต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็ทำให้พวกเขาได้อุ่นใจได้ครับ ก็ได้นั่งเล่นผีถ้วยแก้วกันตอนกลางคืนในตอนที่พ่อของเขาเนี่ยยังไม่กลับมาจากการทำงานนะครับ ซึ่งหลังจากเล่นแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยฮะ เด็กๆทั้งสองก็โอเคละแม่สบายใจขึ้นละก็ถึงเวลานอนก็เก็บข้าวเก็บของแยกย้ายกันเข้าห้องนอนครับ ซึ่งไอห้องนอนของทั้งคู่เนี่ยมันจะอยู่แยกกันนะ แต่ทว่าตอนที่ทั้งสองกำลังจะหลับตาลงนี่สิครับ พวกเธอก็ได้ยินเสียงเคาะออกมาจากกำแพง ก๊อกก๊อกก๊อก แต่ละฝ่ายเนี่ยก็คิดว่าอีกคนหนึ่งที่อยู่ต่างห้องเนี่ยต้องเคาะเพื่อแกล้งกันแน่เลย แอนนี่ผู้เป็นพี่นะครับก็เลยเดินไปที่ห้องน้องแล้วก็ไปถามว่านี่เธอแกล้งฉันใช่ไหม ปรากฏว่าเปล่าฮะเจสสิก้าก็ได้ยินแบบนี้เหมือนกัน และในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังพูดกันอยู่นะครับไอเสียงก๊อกก๊อกก๊อกนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้หยุดเลยครับมันก็ดังมาจากกำแพงตลอดพวกเธอก็แบบเอาแล้วเอาแล้วแม่มาแล้ว ก็เลยถามไปว่านี่เป็นแม่เหรอคะถ้าเป็นแม่กรุณาตอบหนูหน่อยซึ่งมันก็ไม่ได้มีคำตอบอะไรนะครับมีแต่เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ในกำแพงนั่นแหละ จนกระทั่งพ่อของพวกเธอนะครับได้กลับมาฮะพวกเธอทั้งสองเนี่ยก็เลยได้วิ่งไปหาพ่อบอกว่าพ่อพ่อพ่อแม่กลับมาหาพวกเราแล้วพอพ่อได้ยินแบบนี้นะครับแบบเหรอเหรอกลับมาที่ไหนล่ะที่ห้องของเราไงคะพ่อมาฟังสิแม่เขาเคาะกำแพงอะไรตลอดเลยนะพ่อก็รีบแห่ขึ้นไปที่ห้องลูกสองคนนั่นเลยครับ แล้วไอ้เสียงเคาะพวกนั้นน่ะมันก็ไม่มีแล้วครับพ่อมันก็แบบนี่ลูกจะเล่นอะไรกับพ่ออีกเนี่ยเปล่าค่ะหนูไม่ได้เล่นจริงๆนะพวกหนูเนี่ยได้ยินเสียงแม่อ้าวแล้วทำไมอยู่ๆพวกลูกถึงได้ยินเสียงแม่ล่ะก็พวกหนูนะคะได้เล่นเกมผีถ้วยแก้วยังไงล่ะพอพ่อฟังปุ๊บก็แบบเหลือกตามองบนปั๊บ บอกอ๋อโอเคจะพ่อเข้าใจแล้วลูกลูกคงคิดถึงพวกแม่แม่มากนะว่าแต่นี่มันดึกแล้วไปนอนเถอะพรุ่งนี้พ่อจะต้องทำงาน พ่อก็ไม่เชื่อนะครับก็คิดว่าเด็กเนี่ยคงจะเพ้อเจ้อเล่นผีถ้วยแก้วเลยแล้วก็มโนไปครับทว่าในวันต่อมาตอนที่พ่อของพวกเขาไม่อยู่นะครับมันก็มีเสียงเคาะออกมาจากกำแพงอีกฮะแล้วเสียงนี้เนี่ยมันก็ได้เคาะถี่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเด็กทั้งสองนะครับบางทีเนี่ยก็นอนไม่หลับฮะเสร็จแล้วก็วิ่งไปปลุกพ่อมาให้ดูแต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่พ่อได้ก้าวเข้ามายังห้องของเด็กคนใดคนหนึ่งนะครับไอเสียงนั้นเนี่ยมันก็จะหายไปครับ และเรื่องราวนี้นะครับมันก็ไม่ได้เหมือนกับจะจบลงง่ายๆนะหนำซ้ำยิ่งดูเหมือนกับจะเลวร้ายมากขึ้นด้วย คือเมื่อใดก็ตามที่พวกเขาทั้งหมด3คนไม่อยู่บ้านนะครับแล้วกลับมาอีกทีเนี่ยบางทีก็จะพบว่าข้าวของในบ้านนะครับมันกระจัดกระจายหมดเลยเหมือนกับว่ามีใครเนี่ยมาโยกย้ายเฟอร์นิเจอร์ครับ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นก็ตามนะครับพ่อเนี่ยก็คิดว่ามันต้องเป็นฝีมือของไอเด็ก2คนที่คิดถึงแม่แล้วก็มาทำอะไรพิเรนแบบนี้แน่ ก็เลยบอกกับเด็ก2คนว่าพวกเธอเนี่ยต้องหยุดได้แล้วนะไม่งั้นเดี๋ยวพ่อจะโมโหนะซึ่ง เด็ก2คนนะครับก็ยืนยันตีนยันเลยว่าเปล่าเปล่าไม่ใช่ฝีมือของพวกหนูแต่ก็พ่อก็ไม่อยากจะปักใจเชื่อหรอกครับ คือคุณพ่อนะครับเขาเป็นคนที่ประมาณไม่เชื่อว่าโลกนี้เนี่ยจะมีผีจริงๆครับ แต่กลับกันครับไอ้ลูกสองคนเนี่ยมันก็เชื่อไปเต็มสนิทเลยว่ามันจะต้องเป็นผี แต่หลังจากที่มีเรื่องราวการขนย้ายเฟอร์นิเจอร์อะไรเกิดขึ้นนะครับพวกเขาทั้งสองเนี่ยก็เริ่มจะเปลี่ยนใจแล้วแทนที่จะคิดว่าเป็นผีแม่ฮะพวกเขากลับคิดว่าไอ้เกมที่เขาเล่นผีถ้วยแก้วเนี่ยมันได้ไปปลดปล่อยวิญญาณร้ายอะไรออกมาสักอย่างหนึ่งแน่เลยเพราะว่าถ้าเป็นแม่นะครับก็คงไม่ทำเรื่องราวอะไรหลอนๆแบบนี้หรอก แล้วก็มีวันหนึ่งครับขณะที่เด็กสาวทั้งสองเนี่ยกำลังอยู่บ้านแบบไม่มีพ่ออีกเช่นเคยนะครับพวกเธอเนี่ยก็ได้ยินเสียงเคาะอีกแล้วครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยไม่ได้มาจากห้องนอนฮะมันมาจากห้องใต้ดินพวกเธอทั้งสองนะครับก็เลยแบบลองเดินลงไปดูหน่อยถึงแม้ว่าจะกล้ากลัวๆนะครับ ก็จับมือแล้วก็จูงกันลงไปห้องใต้ดินครับ และเมื่อเอาไฟฉายส่องไปดูตรงกำแพงเนี่ยพวกเขาก็ต้องตกใจเลยครับ เพราะว่าบนกำแพงนั้นนะครับมันมีอักษรตัวที่เขียนด้วยสีแดงสดๆเลยว่าหาฉันให้เจอสิฉันอยู่ในตู้เสื้อผ้าของพวกเธอยังไงล่ะซึ่งพอเห็นแบบนี้นะครับเด็กทั้งสองก็แบบอยู่ไม่ได้แล้วบ้านนี้ก็วิ่งออกไปยังบ้านเพื่อนบ้านครับเพื่อที่จะแบบให้เพื่อนบ้านเนี่ยช่วยดูแลอะไรพวกเขาหน่อยเพื่อนบ้านนะครับก็แบบไม่เป็นไรไม่เป็นไรอีหนูมาอยู่กับฉันก่อนรอพ่อของพวกเธอกลับมาเนี่ยแล้วเดี๋ยวค่อยบอกพ่อนะ ถ้าว่าพอพ่อกลับมาแล้วเด็กเขาได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดนะครับอีพ่อเนี่ยก็ยิ่งโมโหเลยแบบลูกจะเล่นอะไรประหลาดอย่างนี้ไม่ได้นะก็โวยวายใหญ่ครับคือรอบนี้เนี่ยพ่อคิดว่าเด็กๆเนี่ยจะต้องเป็นโรคจิตขั้นสุดละก็เลยส่งเด็กไปบำบัดทางจิตกับหมอฮะซึ่งหลังจากที่ส่งไปบำบัดกับจิตแพทย์เนี่ยไอเหตุการณ์ต่างๆนะครับมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นเลยประมาณเดือนหนึ่งฮะจนกระทั่งก็เหมือนเดิมฮะผ่านไปเดือนหนึ่งฉากเดิมก็เกิดขึ้นอีกเสียงเคาะก๊อกก๊อกก๊อกนั่นมันกลับมานะครับเด็กทั้งสองก็ได้แข็งใจเดินไปดูครับครานี้เนี่ยเสียงมันมาจากห้องของแอนนี่พี่สาวครับแล้วก็ได้เจอกับอักษรสีแดงสดที่เขียนบนกำแพงว่าฉันกลับมาแล้วหาฉันให้เจอสิพอพวกเธอได้เห็นแบบนี้นะครับก็วิ่งสิครับรออะไรไปยังบ้านเพื่อนบ้านอีกเช่นเคยไปรอให้พ่อกลับมาครับแล้วครานี้เนี่ยอีพ่อที่แบบทำงานมาหนักๆแล้วยังมาเจอลูกสาวที่ประสาทหลอนอะไรแบบนี้นะครับคุณพ่อก็ประสาทแดกเลยโมโหละบอกว่าวันนี้เนี่ยจะต้องไปค้นหาความจริงกันให้รู้เรื่องเลยพ่อนะครับก็ได้ฝากเด็กทั้งสองเอาไว้กับเพื่อนบ้านครับก่อนที่จะเดินไปดูยังบ้านของตัวเองซึ่งพอเข้ามาในบ้านนะครับคุณพ่อเนี่ยก็พบอะไรแนวเดิมๆเลยก็คือพวกของเครื่องคงเครื่องเรือนอะไรในบ้านเนี่ยถูกเคลื่อนย้ายกระจัดกระจายหมดครับและพอเขาขึ้นไปที่ห้องนอนของแอนนี่ลูกสาวเนี่ยก็เหมือนกับที่ลูกสาวทั้งสองเขาบอกเลยว่ามันมีอักษรที่เป็นเหมือนเลือดเนี่ยเขียนอยู่บนกำแพง ทว่ารอบนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ข้อความทั้งหมดนี้สิครับคุณพ่อนะครับก็เริ่มกวาดตาไปดูรอบๆของห้องลูก แล้วพอคุณพ่อได้หันไปมองอย่างตู้เสื้อผ้าที่ได้เปิดอ้าซ่าอยู่ในห้องลูกนะครับเขาก็เห็นร่างร่างหนึ่งครับที่ใส่เสื้อผ้าเหมือนกับเมียที่ตายไปแล้วของเขาเลยทว่าในมือของเมียนะฮะมันถือขวานอยู่ครับทั้งสองก็ได้ประจันหน้ากันอยู่สักครู่ในสภาพของห้องที่เงียบๆนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยไอ้ร่างในชุดเมียเขานะครับมันก็วิ่งตรงมายังคุณพ่อเลยครับเสร็จแล้วก็ผ่านเข้าไปแล้วก็พุ่งหนีออกจากประตูบ้านฮะคุณพ่อผู้ไม่เชื่อเรื่องผีนะครับก็ได้โทรแจ้งตำรวจเลยบอกว่านี่เนี่ยมันต้องมีคนมาบุกรุกอะไรบ้านเขาอย่างแน่นอนฮะพอบอกตำรวจไปแบบนี้เนี่ยตำรวจก็รีบมาบ้านในคืนนั้นเลย เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงนะฮะก็ได้ทำการตรวจสอบอย่างที่จะควรตรวจนะครับแล้วเจ้าหน้าที่ก็ confirm ว่ามันจะต้องมีใครอยู่ในบ้านของคุณแน่ๆแล้วผมว่าไอ้คนคนนั้นเนี่ยมันจะต้องไม่ใช่ผีด้วยล่ะพอได้ยินแบบนี้นะครับคุณพ่อก็แบบรู้สึกอึ้งไปเลยคือเขาตกใจมากนะครับที่ว่าตลอดเวลาเนี่ยเขาเชื่อว่าลูกสาวทั้งสองเขาเนี่ยจิตหลอนฮะถ้าเขาเอะใจอะไรสักหน่อยเนี่ยลูกสาวเขาก็อาจจะไม่ต้องมาอยู่กับร่างอะไรแปลกๆที่ยืนถือขวานในบ้านนั้นหรอก เมื่อเรื่องราวเป็นดังนี้นะครับคุณพ่อก็บอกงั้นคุณตำรวจสำรวจต่ออะไรเลยละกันตำรวจนะครับเขาก็บอกว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าไอ้คนที่ถือขวานนี้เนี่ยมันอาจจะกลับมายังบ้านนี้อีกรอบหนึ่งดังนั้นเพื่อความปลอดภัยนะครับคุณพ่อกับลูกๆทั้งสองเนี่ยก็เลยได้เก็บข้าวเก็บของกระเตงหอบไปอยู่บ้านคนนู้นบ้างคนนี้บ้างครับปล่อยให้แบบว่าตำรวจเนี่ยค่อยๆสืบสวนเรื่องราวจากบ้าน ทว่ามันก็ไม่ได้มีสัญญาณอะไรเลยว่ามันจะกลับมานะครับจนกระทั่งพวกเขาทั้งสามเนี่ยก็รู้สึกแบบ ในเมื่อมันไม่มีอะไรแล้วเราก็กลับไปอยู่บ้านก็ได้ฮะ แต่ในขณะที่พวกเขากำลังขับรถกลับมาบ้านเท่านั้นแหละพวกเขาก็ได้เห็นแสงไฟอันนึงนะครับที่ถูกเปิดอยู่บนห้องชั้น2ครับซึ่งตรงไฟนั้นเนี่ยมันก็จะมีเงาของผู้หญิงคนหนึ่งครับเดินอยู่เมื่อเห็นดังนี้พ่อก็หยิบโทรศัพท์โทรแจ้งตำรวจเลยครับตำรวจก็บอกว่าพวกคุณทั้งสามรออยู่หน้าบ้านก่อนนะอย่าเพิ่งเข้าไปอะไรเดี๋ยวจะเกิดอันตรายขึ้นพวกเขาทั้งหมดนะครับก็เชื่อฟังคำที่ตำรวจบอกครับก็รอจนกระทั่งตำรวจมานี่แหละเสร็จแล้วก็เปิดบ้านเข้าไปครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องน่าแปลกมากว่าที่ตลอดเวลามาไม่มีใครได้อยู่บ้านเลยเนี่ยแต่ทว่าเฟอร์นิเจอร์ในบ้านนะครับมันก็กระจัดกระจายแบบงงๆครับ รอบนี้เนี่ยตำรวจก็เลยได้เพิ่มความละเอียดในการตรวจตาขึ้นอีก จนกระทั่งมีนายตำรวจคนหนึ่งนะครับเขาได้ไปพบทางลับอันหนึ่งของบ้านฮะที่มันได้ถูกปิดเอาไว้โดยตู้ใบใหญ่ๆซึ่งพอเลื่อนตู้ใบนั้นออกมาแล้วเนี่ยก็จะมีซอกเล็กๆครับที่สามารถมุดเข้าไปได้ซึ่งไอ้ซอกนี้นะฮะมันจะเชื่อมต่อกับบ้านทั้งหลังเลยแล้วตามบางซอกบางมุมเนี่ยมันก็จะมีรูเล็กๆที่สามารถแอบมองออกมาอย่างห้องข้างนอกได้และตอนนั้นที่ตำรวจได้มุดเข้าไปมากขึ้นเนี่ยแหละฮะเขาก็ได้พบกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งฮะหน้าตามอซอที่แบบพอเห็นหน้าตำรวจปุ๊บก็ยิ้มแห่ให้ตำรวจเห็นแบบนี้ก็ทำอะไรแล้วก็จับเด็กคนนั้นสิแอดว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนคงจะสงสัยแล้วว่าไอ้บักผู้หนุ่มคนนั้นที่มาแอบอยู่ในบ้านเนี่ยมันเป็นใครกันฮะแล้วเขาเข้ามาได้ยังไงใช่ไหมแต่ก่อนจะไปฟังกันต่อนะครับถ้าหากชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันด้วยนะแล้วก็ช่วยอุดหนุนสติกเกอร์ LINE FNDiary ให้แอดได้มีค่าน้ำค่านมมาช่วยให้แอดหายคอแห้งกันหน่อยแล้วก็แล้วกัน อ่ะเรามาฟังกันต่อ บักผู้หนุ่มผู้นี้ที่ได้เข้ามานะครับเขามีชื่อว่าดานิเอลเลพลองครับซึ่งก็เป็นเด็กที่ค่อนข้างจะมีปัญญาไม่ค่อยปกติหน่อยว่ากันว่าในตอนเล็กๆนะครับเขาก็ถูกเลี้ยงดูมาแบบไม่ค่อยน่าอภิรมย์ฮะที่จะถูกล่วงละเมิดอะไรต่างๆนานาด้วยเนี่ยแหละทำให้ตอนที่เขาโตมานะครับเขาก็จะมีนิสัยแปลกๆฮะตอนที่เขาไปโรงเรียนเนี่ยเขาก็เหมือนกับตัวประหลาดฮะที่เพื่อนๆเนี่ยไม่อยากจะเข้ามายุ่งด้วยไปไปมาๆนะครับไอ้พ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยมันก็เลยได้กลายเป็นคนเก็บตัวเลย แล้วพอโตขึ้นมาเนี่ยดาเนียลนะครับก็ได้ใช้ชีวิตโดยการไปบุกเป็นกาฝากบ้านคนอื่นครับก็คือจะอาศัยช่วงเวลาที่คนเหล่านั้นเนี่ยไม่อยู่บ้านแล้วก็ไปหาตามซอกตามหลืบเพื่อที่จะสร้างรูสร้างรังอะไรให้เขาอยู่เนี่ยแหละฮะ แต่ทว่าเขาก็ไม่ได้อยู่แบบธรรมดานะครับ คือไอตอนที่เจ้าของบ้านไม่อยู่เนี่ย มันก็มีโรคจิตอะไรไม่รู้ต้องออกมาแบบลื้อข้าวลื้อของชาวบ้านเขาแล้วก็ต้องเลื่อนเครื่องเรือนของชาวบ้านทุกครั้งหมดเลยฮะ จนทำให้หลาย ๆ ครั้งเองเนี่ยชาวบ้านที่พ่อหนุ่มแดเนียลนี้เข้าไปนะครับก็มักจะคิดว่าเป็นผีหลอกฮะ แต่ด้วยความที่ว่ามันทำไปโดยแบบไม่เนียนแบบนี้นะครับก็เลยทำให้หลาย ๆ ครั้งเนี่ยแดเนียลมักจะถูกจับได้ฮะซึ่งแต่ละครั้งพอจะรู้ตัวว่าถูกคนจับได้แล้วเนี่ยแดเนียลนะครับก็จะชิงวิ่งหนีออกไปก่อนทุกครั้งเลยทว่ารอบนี้นะครับเขาไม่รอดฮะโดนตำรวจจับไปได้ ส่วนสาเหตุว่าทำไมเขาต้องมาเลือกบ้านหลังนี้อยู่นะครับ มันก็เพราะว่าแดเนียลนะครับได้เคยออกเดทกับแอนนี่พี่สาวคนโตอยู่ครั้งหนึ่ง ซึ่งไอ้วิธีที่ทั้งสองได้รู้จักกันเนี่ยมันถึงกับทำให้แอดได้อีหยังวะเลยคือนายคนนี้นะครับเขาก็ไปได้เบอร์แอนนี่พี่สาวคนโตมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ครับ เสร็จแล้วก็โทรไปคุยอารมณ์แบบหนุ่มจีบสาวกัน ซึ่งแบบพี่สาวเองไม่รู้จักกันแล้วก็คุยกันแบบโดนจีบอะไรกันอย่างนี้เนี่ยนะ คือยุคนั้นมันเป็นยุค 80 นะครับ โทรศัพท์มือถืออะไรเนี่ยยังก็ไม่ค่อยมีเลยก็อาศัยโทรเบอร์บ้านเนี่ยแหละครับ แต่พี่สาวนะครับก็คุยไปทั้งๆที่ยังไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนเลย ทีนี้พอสนิทกันไปสักพักหนึ่งเนี่ยทั้งคู่ก็แบบเรามาเจอกันหน่อยไหม ก็นัดเจอกันครับ แล้วในแว็บแรกที่แอนนี่ได้เห็นหน้าตาของบักผู้หนุ่มเท่านั้นนะครับ เธอก็ถึงกับอึ้งเลยครับว่าทำไมหน้าตามันถึงได้เหี้ยขนาดนี้ แต่ก็ไม่เสียมารยาทนะครับแอนนี่เนี่ยก็ออกเดทอะไรกับเขานิดหน่อยครับก็ซื้อไอติมเดินคุยกันเป็นมารยาท ซึ่งในระหว่างที่คุยเนี่ยผู้หนุ่มก็รู้แล้วแหละว่าเขาน่ะไม่ใช่สเปคของเธอครับ ก็คงจะได้นัดเจอกันครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนั่นแหละแต่ว่าเขาก็ไม่สนใจอะไรหรอกครับ เพราะว่าสิ่งที่เขาได้มาตอนนี้เนี่ยก็คือข้อมูลถิ่นที่อยู่ของผู้หญิงคนนี้พร้อมกับประวัติของผู้หญิงฮะ ดังนั้นนะครับแดเนียลเนี่ยก็เลยได้ใช้เวลาในช่วงที่ทุกคนในบ้านไม่อยู่ แอบบุกเข้าไปสร้างรูสร้างรังอยู่ในบ้านดังกล่าวเนี่ยแหละครับ ก่อนที่ในระหว่างที่เขากำลังใช้ชีวิตอยู่ในรูนั้นเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงของสองสาวฮะเล่นเกมผีถ้วยแก้วกัน แล้วก็ติดต่อกับแม่ ในเวลานั้นเองเนี่ยแดเนียลก็เลยได้เกิดไอเดียบ้าๆขึ้นครับ ก็คืออารมณ์พิเรนที่จะแกล้งปลอมตัวเป็นแม่ของสาวทั้งสอง ซึ่งก็ได้ใช้ข้อมูลจากที่พ่อกับลูกๆได้คุยกันทุกวันเนี่ยแหละทำให้รู้ว่าแม่ของพวกเขานะครับ หน้าตาเป็นยังไงแต่งตัวเป็นยังไงมีนิสัยยังไง แล้วไอ้การที่แดเนียลได้อยู่ข้างหลังกำแพงเนี่ยนะครับ มันก็เป็นการอธิบายว่าทำไมทุกครั้งเลยนะเวลาที่พ่อได้เข้ามาเนี่ยไอเสียงเคาะก๊อกก๊อกก๊อกแปลกๆเนี่ยมันถึงได้หยุดลงครับก็เพราะว่าแดเนียลเนี่ยแอบอยู่หลังกำแพงแล้วก็รู้ไง ก็ไอตอนที่พ่อได้โมโหโอ๊กอากโวยวายบอกว่าจะส่งเด็กทั้งสองไปหาจิตแพทย์นะครับคาดว่าช่วงนั้นเนี่ยแดเนียลก็คงจะแบบตกใจกลัวว่าจะโดนจับได้สักพักหนึ่งครับเขาก็เลยหยุดการเคาะกำแพงก๊อกก๊อกก๊อกสักพักครับทว่าพอเวลามันผ่านไปเนี่ยไออารมณ์กร่างอารมณ์เกรียนเนี่ยมันก็พุ่งกลับมาขึ้นอีกรอบครับแดเนียลเนี่ยก็ได้เริ่มเคาะขึ้นอีกบวกกับคราวนี้เนี่ยก็ไปเอาซอสมะเขือเทศครับไปขโมยมาจากห้องครัวแล้วก็มาเขียนข้อความนั้นดังกล่าวด้วย ซึ่งแอดก็ไม่แน่ใจนะครับว่าไอตอนที่ผู้หญิงเขาไปเห็นเนี่ยเขาไม่เข้าใจหรือไงว่ามันเป็นซอสมะเขือเทศ แต่ถ้าว่าเรื่องมันยังไม่จบแค่นี้นะสิครับ หลังจากที่แดเนียลได้ถูกจับตัวไปนะครับตำรวจก็เอาบักแดเนียลเนี่ยส่งเขายังสถานบำบัดจิตของเด็กเลยครับ เพราะจากที่เล่าๆมาเพื่อนๆก็คงจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเขาเป็นคนจิตเพี้ยนๆหน่อย ทว่าไอการบำบัดนั้นนะครับมันก็อยู่ได้ไม่ถึงปีฮะแดเนียลนะครับก็ได้ถูกปล่อยตัวออกมา แล้วฮีแกเนี่ยก็กลับไปใช้ชีวิตตามปกติเลยครับก็คือบุกเข้าบ้านชาวบ้านชาวช่องเขาแบบเป็นว่าเล่นเลยทว่ารอบนี้นะครับไอ้ครอบครัวที่ได้โดนบุกเข้าไปนั้นเนี่ยมันกลับไม่ได้โชคดีเหมือนครอบครัวของแอนนี่กับเจสสิก้าครับคือหัวหน้าครอบครัวของครอบครัวสุดท้ายที่เขาได้เข้าไปหลบนะครับเขาก็ไม่รู้ตัวเลยว่ามีแดเนียลเนี่ยมาหลบอยู่ในบ้านครับจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเขาได้กลับมาแล้วก็พบว่าคนในบ้านของเขาทั้งหมดเนี่ยได้ถูกสังหารลงเรียบร้อยแล้ว หัวหน้าครอบครัวนะครับก็เลยโทรเรียกแจ้งตำรวจครับทว่าหลังจากที่ตำรวจมาถึงบ้านเนี่ยก็พบว่าหัวหน้าครอบครัวที่ได้โทรแจ้งนี้เนี่ยก็ได้กลายเป็นศพเช่นกันครับ ซึ่งหลังจากที่คดีนี้มันเกิดเนี่ยตำรวจก็แบบไอการแอบเข้ามาในบ้านแล้วเคลื่อนเฟอร์นิเจอร์แบบนี้เนี่ยมันคุ้นๆนะมันต้องเป็นไอแดเนียลแน่เลย ตำรวจก็ได้ตามจับแดเนียลฮะซึ่งตอนนี้ก็ได้เร่ร่อนไปอยู่สักพักหนึ่งจนกระทั่งไปถูกจับได้ในที่ไหนรู้ไหมในถังขยะสาธารณะครับคือถังขยะของฝรั่งเนี่ยมันจะแบบใบใหญ่มากยัดคนได้ประมาณแบบ 4-5 คนเลยทีเดียว แดเนียลนะครับมันก็เข้าไปนอนอยู่ในนั้นนะฮะซึ่งพอตำรวจเปิดมาเจอเขาอีกเขาก็ยิ้มให้ตำรวจอีกเช่นเคยครับแต่ตำรวจไม่ยิ้มด้วยครับก็จับมันมาเลยฮะแล้วก็ค้นตัวซึ่งก็ปรากฏว่าเขามีหลักฐานเป็นไอเศษเส้นผมของผู้หญิงที่เขาได้ฆ่าตายไปนะฮะอยู่ติดตัวเขาตลอดเลยพร้อมกับกระสุนปืนที่เขาได้ใช้ในการฆาตกรรมบักแดเนียลนะครับก็เลยถูกส่งตัวเขานี้จากห้องบำบัดเนี่ยกลายเป็นเข้ากรงตามระเบียบเลยซึ่งปัจจุบันนะครับเขาก็ยังมีชีวิตอยู่ในคุกนะแล้วก็น่าจะหมดโทษในอีกไม่กี่ปีนี้นะฮะเอาเป็นว่าถ้าใครเป็นคอเรื่อง dark ๆแบบนี้เรามีเรื่องอะไรน่าสนใจอยากให้แอดเอามาเล่าแล้วก็สามารถเม้นมาบอกกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยนะครับบ๊ายบาย